5 โมง 1 นาที ของวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวา 2568 ก็มีพิธีเกี่ยวกับผู้อพยพสงคราม
ไอ้นี่แหละ ไม่ข่าวเตรียมตัวเดินทางไกลอยู่เนี่ย
เช็คลมนะ เช็คลม ไปคนขึ้นก่อน ของหวานเหรอวะ
เอามา มาเถอะ
เขามาแจกของสงคราม ตัวสงครามมา
ไปที่ละเฮา คุยกันไปนำทาง
ไปที่ละ
มันยิงลงช่องอ่านมาแล้ว บอก
ก็ยิงอยู่นั่นแหละ ยิงมาตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
แกก็มาจากน้ำยืน อำเภอน้ำยืน มาไม่เตี้ย